เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน โรงแรม สวยอยู่นะ เน้นไปทางแบบพวกสระว่ายน้ำรอบๆโรงแรมอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวไปดูกัน นี้ทางเข้าล็อบบี้อยู่ข้างบน ไป เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อน ก็คงได้เดินดูได้ไม่หมดอ่ะเพราะฝนมันตก อ่า ข้างหน้าจะเป็นห้องอาหารตอนเย็นนะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน มันจะมีห้องเป็นไทป์จากุซซี่แล้วก็อยู่ริม มีสระอยู่ข้างหน้าแล้วก็อยู่หน้าทะเลอยู่ฝั่งนู้นเลย ไปเดินไปดูมาสวยอยู่ อ่ะขายให้ดูก่อน อันนี้จะเป็น ห้องอาหารตอนเย็น นี่ห้องอาหารเขาก็ดูสวยอยู่นะ อันนี้เป็นห้องอาหารเย็น ไปเดี๋ยวพาไปเดินดู อันนั้นข้างหน้าเป็นบาร์ บาร์น้ำ เนี่ยโรงแรมเขาจะเน้นไปทางสระว่ายน้ำ ก็สวยนะ ถ้ามีแดด แดดดีๆอะไรเงี้ยสวยอยู่ ไปให้ดูให้ดู ว่าโรงแรมเขาเป็นไง โรงแรมเขาสวยอยู่นะ Haven เขาหลัก โอเคเลย ไปเดินดูเรื่อยๆ จะเป็นสระรอบๆโรงแรม สระน้ำ อ่า สวยงาม สวยงาม เสียดายมันฝนตก โอ้โห แต่ห้อง ห้องที่อยู่ตรงนู้น ที่มีบันได อันนั้นจะเป็นห้อง ห้องแพงที่สุด คิดว่านะ มีจากุซซี่อยู่ข้างหน้าห้อง แล้วก็มีทางลงสระว่ายน้ำ เนี่ยที่มีที่ ที่มีบันไดลงของฝั่งนู้น แล้วก็ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งน่ะ ฝั่งเนี้ย ทั้งหมดฝั่งนู้นทั้งหมดอ่ะ น่าจะเป็นห้องไทยพิเศษอ่ะ แพงสุด อ่ะ เดี๋ยวไปเดินดูหน้าหาดเบาๆเบาๆหน่อย ช่วงนี้ฝนตก นี่เขาหลัก ที่วันนี้ฝนตกครับ ดูโรงแรมก็สวยนะ สวยเลย ถือว่าโรงแรมเขาสวยเลย ไป เดี๋ยวไปเดินดูข้างในแล้วกัน ใครชอบแบบ เล่นน้ำอะไรเงี้ย โอ้โห แนะนำเลยที่นี่แบบ เล่นได้หนำใจอ่ะ ดูแล้ว โอ้โหสระแบบรอบโรงแรม ว่ายกันไปเถอะ <laughs> เท่าที่ดูลึกเนี่ย เมตรเจ็ดสิบ เกือบทั้งบ่อนะ เมตรเจ็ดสิบ ก็คือโรงแรมนี้เขาห้ามเด็กนะ ขั้นต่ำน่าจะสิบห้าขึ้นต่ำกว่านั้นเขาไม่ให้อนุญาตให้เข้า คิดว่านะ ต้องไปหาข้อมูลอีกที แต่คุ้นๆว่าไม่ให้ไม่ให้เด็กต่ำกว่าสิบห้าเข้า เขาไม่อยากดูแลมั้ง ไปเลย เสียดายมากเลย ฝนตก อืม นี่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 ที่บอก มีจากุซซี่ นี่มีจากุซซี่ แล้วก็มีทางลงสระ ใหญ่เห็นไหมครับ อันนี้เป็น pool access ฝั่งนู้นก็มี pool access ก็เป็นสระมีมีสระนี้ฝั่งปีกซ้าย ฝั่งหนึ่งปีกขวาฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็น pool access ก็น่าเล่นอยู่ นี่ pool access วันนี้ถามดูมีคนเข้าอยู่ประมาณยี่สิบกว่าห้องนะ ส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพเยอะ ไป ถือว่าสวย ถ้าฝนไม่ตก เดินเข้าข้างบนกัน โรงแรมก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ มีวิงวิงฝั่งตึกฝั่งนู้นอีก ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งตรงข้ามก็มีเป็นวิง แต่คงไม่ได้พาเดินไปนะ เอาแค่ในรอบๆนี้ง่ายๆก่อน อันนี้ฟิตเนส อันนี้เป็น ล็อบบี้กับห้องอาหารเช้า อืม ข้างหน้านี่คือวิวหน้าโรงแรม นั่นคือหน้าโรงแรมแล้ว ก็วิงมี มีพูลวิลล่า pool access อีกเห็นไหม เออห้อง pool access เยอะนะ เขาเน้นไปทางสระว่ายน้ำเลย นี่ก็คือ pool เยอะมากอ่ะบอกเลย เยอะมาก pool access แล้วก็น่าเล่นด้วย อันนี้ห้องอาหารเช้า มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย มีห้องอาหารโซนโซนห้องอาหารเช้า ก็สวยอยู่ เสียอย่างเดียว ฝนตก อืมปลาปลา ครับ ตรงนี้ก็ล็อบบี้ละ โอเคนี่ล็อบบี้ ไปได้เลยนะ ตรงนี้ก็เป็นบาร์
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.